โอเค นะครับมาวัดนะครับมาวัดแบตเตอรี่กัน ตอนนี้นะครับผมวัดใหม่12 โวลต์นะครับก็กด น้ำกด CCA อยู่ที่325นะครับค่าโรงงาน แล้วก็ทำการทดสอบนะครับ ตัวนี้แบต45 แอมป์ อยู่ที่107นะครับผม อายุ 32% ค่า IR อยู่ 34 เราจะทำการรีแพร์แบตนะครับ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ foxsur ของแท้นะครับ ก็เสียบไฟบ้านครับ แล้วก็ ปรับที่มา โหมด repair ตัวนี้นะครับ แล้วก็นี่ ตัวนี้ของใหม่นะครับแกะกล่อง ก็ทำการ repair นะครับ มันจะขึ้นคำว่า FUL นะแล้วก็ repair สัก 4-5 ชั่วโมงนะครับผมจะ repair ประมาณ1ชั่วโมงก่อน นะครับว่ามันจะขึ้นไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ